ตอนนี้พวกเราก็ได้ข้ามสะพานแขวนมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเราจะพาไปชมโบราณสถานฝั่งหงส์หินกันนะคะ ไปเลยค่ะ
วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดสารพี ซึ่งเป็นวัดแห่งเดียวที่หันหน้าไปทางทิศใต้และแม่น้ำอิงใหม่ค่ะ
ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับคือกู่เกือกม้า ตอนนักโบราณคดีมาขุดค้นพบเกือกม้าเยอะเลยได้ชื่อว่ากู่เกือกม้าครับ โบราณวัตถุที่ขุดค้นพบ ส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธรูปหินทรายสำริดและก็เศษถ้วยเตาเผาล้านนาครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือซุ้มประตูโขงของวัดศรีชุมครับ อยู่ติดกับคูน้ำใกล้กับแห่งเมืองครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือวัดท่าแฉะอยู่ใกล้กับน้ำอิงเก่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ทุกวันไหนที่มีฝนตก วัดท่าแฉะจะโดนน้ำท่วม จึงได้ชื่อว่าวัดท่าแฉะครับ
และตรงนี้นะคะเป็นอุโบสถมีการซ่อมแซม2ครั้ง ก่อนจะทิ้งร้างไป
และหลังอุโบสถนี้นะคะ คือเจดีย์วัดท่าแฉะค่ะ ข้างหลังของหนูนี้นะคะ คือวัดพระธาตุหนองห้าค่ะ
และที่ได้ชื่อว่าวัดพระธาตุหนองห้าเพราะว่าในสมัยอดีตคนพบเจดีย์อยู่ใต้ต้นห้าหรือต้นว่า และอยู่ใกล้แหล่งน้ำเลยได้ชื่อว่าวัดพระธาตุหนองห้าครับ
วัดหนองห้าเป็นเจดีย์ทรงระฆังเป็นศิลปะแบบล้านนาสุโขทัยค่ะ
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือวัดบุญนาค และด้านหลังของผมนี้เป็นบันไดนาคทางขึ้นไปวัดบุญนาคครับ
วัดแห่งนี้นะคะมีความเชื่อหรือศรัทธาในเรื่องของพญานาค วัดแห่งนี้เลยชื่อว่าวัดบุญนาคค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ และข้างหลังของหนูนี้นะคะ คือพระธาตุบุญนาคที่ยังไม่ได้รับการบูรณะค่ะ